สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับสำหรับในช่วงนี้เป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข เพื่อส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยทุกท่านจะได้พบกับผมเธียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันวรัญญาเพียรเก็บ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึงเวลา 8 น.ค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR สพป.ฉะเชิงเทราเขต1ให้ความช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดจากเหตุเพลิงไหม้บ้านของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ครับ
และต่อเนื่องด้วย VTR การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของโรงเรียนวัดบ้านหมี่จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ